โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับ วันนี้คิดไปคิดมาอยากจะเล่น นารูโตะใช่ไหม คนเดียว และก็ประเดิมกันด่านแรก กับ นารูโตะร่างนี้ครับผม อุซึมากิ นารูโตะหมวดเชื่อมต่อกับคุรามะระ ยาวไปไหม อันนี้หมวดเซียน6วิถี หมวดเชื่อมต่อ คุรามะ แต่อันนี้มันอะไรวะ วิชาเซียน เชื่อมต่อกับคุรามะ กระสุน อันนี้ตัวนี้เล่นไปแล้ว จำได้เนี่ยเพราะว่าใส่ชุดนี้เห็นนะ ก็เลยจำได้ว่าเล่นไปแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ได้เล่น กระสุนสัตว์หางจิ๋ว กระสุนสัตว์หาง โอเค ไปกันตัวนี้แหละ ดาวกระจายวงจักรนกประเคาะสัตว์หาง โอ้โห ชื่อโคตรยาวอะครับผม ปุ๊บ โอ้โห แวบ แวบ เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมมันแวบแวบได้วะ อ๋อ ต้องกดอย่างนี้ ปึ๊บ อ้าว ไม่เห็นแวบเลย จับ นี่แน่ จับลี นี่คือท่าจับเลย ท่าจับเป็นแบบว่ามือโบก จับ นี่แน่ จับง่ายอยู่ จับง่ายอยู่ มาดิลี เกร็ง วับ จับ วับ จับข้างหลัง โอ้ ถือว่าไกลอยู่ มากลางอากาศ กลางอากาศ จับทุบลงไป จับ มาดิ หนึ่ง สอง จับ ไม่ได้เว้ย วิ่งใส่ หนึ่ง แวบ แวบ ถอยก่อน มา หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โอ้โห โคตรเร็ว นี่ โคตรเร็ว จะจับเจ้าหน่อย นี่แน่ ขึ้นพลังสัตว์หางจับ นี่นะ วับ มานี่ สอง สาม สี่ แล้วก็จับ อันแน่ หลบเหรอ หลบ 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 จะให้จับ เฮ้ย ป้องกัน เรียบร้อยลี โดนจับ งำ ท่าไม้ตายเลยดีกว่าลี ซิง ท่าไม้ตาย อัดให้กระเด็นโอ้โหอย่างใกล้ อย่างใกล้ งำดาวกระจายตามจังหวะฉันด้วยนะคุรามะฉันคือชายผู้ที่จะเป็นโทคังเงะ จะมาหยุดอยู่ตรงแค่นี้ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย ดาวกระจายกงจักรนพเคราะห์ ก็เหมือนภาค4นะใช่ไหม แต่มีท่าเพิ่ม ท่ามันกดง่ายขึ้นไม่ต้องไปกดท่าพิเศษ คู่หูสุดยอดระหว่างฉันกับคุรามะไม่มีทางยอมแพ้ใครหรอกนะ คือภาคเก่ามันต้องกดไอ้นี่ไง มันต้องเลื่อนอนาล็อกแบบเร็วๆ ไปทางไหนก็ได้เลื่อนอนาล็อกปุ๊บแล้วกด B แล้วก็จะเป็นท่าพิเศษออกมา แต่ภาคนี้ไม่ต้อง ภาคนี้ไม่ต้องภาคนี้กดง่ายๆ เพียงแค่กดจักระแล้วก็ปาดาวกระจายเนี่ยปกติปาดาวกระจายอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยแต่ภาคนี้แค่จักระแล้วก็ปาแล้วก็จะเป็นท่าออกมาเลยนะ วับจับนี่แน่โดนป้าซื้อนาเดงับ อัญเชิญเฉพาะส่วน <laughs> อัญเชิญเฉพาะส่วน อัญเชิญเฉพาะส่วนงำ งำ <laughs> อัญเชิญเฉพาะส่วน นี่ยิงไปเลย กระสุนสัตว์หาง กระสุนสัตว์หางโคตรเท่อ้าวมันยิงได้ไม่ไกลนี่หว่ายิงลงพื้นป้องกัน 1 2จับโดนป้าตบ ลงไปวับ โจมตีเฮ้ยปลาเลือดแดงแล้วปลาเลือดแดงแล้วก็ เอาไปอัดให้กระเด็น ใช้ยากนะถ้าไม้ตาย เอา กลายเป็นกระสุนสัตว์หางจิ๋ว เนี่ยดูท่าเนี้ย เอาไปติดกระสุนสัตว์หางจิ๋ว อะไรวะตายเลยปะเนี่ย แสดงว่าจะกะไม่พอไม่มีทางแพ้หรอกนะฉันเป็นลูกชายของโทคาเงะรุ่นที่4นะ โอ้โหพลาด พลาดพลาด ก็ว่ากดท่าไม้ตาย2ทีแล้วนะ ให้ตายเถอะ ท่านไรคงเงะ ร่างนี้เคยสู้อะไรกันเงี้ยไหม เฮ้ยระเบิดพลังจะเป็นยังไงวะ แวบแวบ แล้วก็โดดเฮ้ยซุบ นี่ไง นี่แน่ จับแวบ กระโดดแล้วจับงำเรียบร้อยงำงำงำ วับ เฮ้ยซุบซุบซุบนี่แน่ นี่แน่ทุบลงมาทุบจับ เอ้ยกลายเป็นบอลสัตว์หางเฉย จับนี่ไงจับง่ายๆจับดี ง่ายดีระยะกลางถือว่าระยะกลาง เฮ้ยหยุดไม่นะ ท่านไรคังเงะจับนี่แน่ นี่แน่เข้ามาดิ เข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับ ป้องกันไม่อยู่หรอกท่านี้ ท่าไม้ตาย ชวบ เอาไหม ชวบโอ้มันใช้ยากนะท่าไม้ตายอ่ะเอากลายเป็นบอลสันหางจิ๋วอะไรวะ อะไรวะ ไม่มีทางแพ้หรอกนะ ฉันเป็นลูกชายของโทคาเงรุ่นที่สี่นะ อะไรอ่ะ พลาดสองตา มันใช้ยากนะท่าไม้ตาย มันต้องระยะ กลาง ระยะกลาง ระยะไกลนี่ไม่ได้กินเลย ต้องแบบว่าเตะต่อยอยู่อะ กำลังเตะต่อยอยู่ก็ใช้ท่าไม้ตายนั้นได้นะ หรือไม่ก็จังหวะที่ฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้ามานะ แต่ถ้าจับทุ่มใช้ง่าย เอาละ นี่ไงมาด่านนี้มันต้องมาเตะต่อยกันสักหน่อย ลาเซนกันโอ้โห โคตรเท่ เอาใหม่ดิ นี่คือเตะต่อยธรรมดา นี่แน่เอาโดนจับทุ่มได้เลย แวบ มานี่1 2 1 2 3 4 5เอาไปเลย กระสุนกงจักรดาวกระจายกงจักร นี่ เดี๋ยวลองลงข้างล่างนี้ นี่ลงข้างล่างยัง เฮ้ยใช้ได้ คุรมะโผล่มาใช้ได้ใช้ได้สวย สวยครับสวยเอาไหม1 2 3นี่แน่นี่แน่ เอาคุรมะตบเข้าไป เยี่ยม จับวับ งำงำงำอร่อยไหมล่ะท่าไม้ตายเอาไปเลยคารินแวบ เนี่ยไม่เข้ามาสินะ วับ ลองเตะขึ้นบนดิขึ้นไปข้างบนหน่อยคาริน หนึ่งเฮ้ยซึบ พุ่งเข้าใส่ พุ่งเข้าใส่เอาดิเอาดิ นี่นี่นี่เฮ้ย กลางอากาศใช้ได้อยู่นะวับวับ วับ บอลสัตว์หางจิ๋วเอากลายเป็นกระสุนสัตว์หางวับ ท่าไม้ตายนี่ติดไอตอนให้เฮ้ยซุป นี่ กระสุนสัตว์หางจิ๋วเป็นยังไงล่ะเอฟเฟกต์อลังการตะการตา จับมับเรียบร้อยคารินตามจังหวะฉันด้วยราคุระมะฉันคือชายผู้ที่จะเป็นโฮเงะ จะมาหยุดอยู่ตรงแค่นี้ไม่ได้หรอกนะ ดาวกระจายกงจักรนพเคราะห์สัตว์หาง จิ้วจิ้วจิ้ว มีดาวกระจายกงจักรใหญ่ๆอยู่ตรงกลาง แล้วพวกอันเล็กๆก็เป็นกระสุนสัตว์หางจิ๋ว ปาไปพร้อมกัน
俺にはみんながいる。
ฉันมีทุกคนอยู่ด้วย
だから迷わねえで突っ走れる。
เลยพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างไม่ลังเลนะ อันนี้ไม่ใช่ร่างหมวดเซียนนะ แต่เป็นร่าง ใช้จักระเก้าหาง เขาเรียกว่าอะไร พลังจักระร่างใช้พลังของจักระเก้าหาง ใช่ไหม เมื่อวาน หรือเมื่อวันก่อนที่เล่นนารูโตะ เป็นร่าง เมื่อวานนี้น่ะเป็นร่างของ จับดิครับเดินเข้ามา เป็นร่างแบบว่าเพิ่งใช้จักระเพิ่งดึงจักระเก้าหางมาใช้เป็น แต่ตอนนี้ชำนาญแล้ว นี่แน่ตาม นี่แน่ทุบลงไปแล้วตามไม่ได้เว้ย ไม่โดนหรอกสัตว์บอลจิ๋ว กระสุนสัตว์หางจิ๋วโคตรเท่ดูดิ อลังการมากเลยท่าสัตว์หางจิ๋วบอลสัตว์หางจิ๋ว นี่มานี่ แยกเงา นารูโตะ นารูโตะแยกเงาดูนารูโตะแยกเงานะ ตามดิ หายเก่งหายเก่งเหลือเกิน คาถาแยกเงาฟิวฟิว แล้วก็คุระมะตบเข้าไป กระสุนสัตว์หางปุ้ง มาเลย ท่าไม้ตายเมือบ เอาไหม หมดอ๋อนี่ไงมันหมดเพราะงี้นี่เองจากกาหมดมันเลยกดไม่ติดไง เอาไปจับมับ มับ <laughs> ป้องกัน นี่ไงวิ่งเลยไปดีกระสุนสนางจิ๋วชาร์จกาแป๊บจะกาหมดจะกาหมดเฮ้ยซุปนี่นะ นี่นะ มานี่เลยมานี่ นี่แน่ทุ่ม เฮ้ยพอทุ่มลงไปแล้วแม่งคอมโบต่อไม่ได้ว่ะ เอาไป กระสุนกงจักรไปกิน แต่เลือดมันเด้งรัวๆเลยว่ะ เอาไป นี่แน่กระสุนสัตว์หาง จับ มัดเรียบร้อยโดนหมัดเข้าไปเต็มๆครับตามจังหวะฉันได้ทันนะคุรมะฉันคือชายผู้ที่เป็นทุกคนเอ๊ะ
こんなところで立ち止まらねえ。
จะมาหยุดอยู่ตรงแค่นี้ไม่ได้หรอกนะ
惑星螺旋手裏剣。
นี่แน่ดาวประเคาะ ดาวกระจายนพเคราะห์สัตว์หางเรียบร้อยครับเป็นยังไงล่ะรู้หรือยัง ตัวนี้แปลงร่างจะเป็นอะไร
俺とクラマの最強コンビは
เป็นคุรมะคู่หูสุดยอดระหว่างฉันกับคุรมะ
誰にも屈しはしねえ。
ไม่มีทางยอมแพ้ใครหรอก ต้องเอามาเล่นคู่กับซาสึเกะเปล่าวะ ถึงจะได้รวมร่าง คุรามะรวมร่างกับซูซาโนะโอใช่ปะ มันจะรวมเปล่าวะ เอาแบบว่าเอาซาสึเกะ กับนารูโตะมา แล้วมันจะใช้ร่าง จะใช้ ซูซาโนะโอใส่เกาะให้เก้าหางหรือเปล่า จับดิครับ มาใกล้ๆอย่างนี้ เอาไปกิน นี่แน่กระสุนจิ๋วกระสุนจิ๋วไม่ได้ก็กระสุนสัตว์หางนี่ ชาร์จเข้าไปโจมตี โจมตี โจมตีอีก โจมตีอีกไม่ได้เว้ย จะลองคอมโบหนึ่งโอ้โหเคาน์เตอร์เดี๋ยวก่อนนะ เสียงบั๊กป่ะ ไม่บั๊กเสียงไม่บั๊ก แวบ นี่แน่นี่นี่นี่ นี่แน่3 1 2 3เอาไม่ติด อะไรวะ เฮ้ยหลบ จับเข้าตีจับเข้าตีบังอาจบังอาจ แวบ ยิงบอลสัตว์หางปิ้วโอ้โหไปครึ่งทาง มานี่ มานี่เลย นี่ เงาะเชอะเชอะ สะดุดสะดุด สะดุดนิดหน่อยแต่ก้าวหางก็ออกมาเอาบอลสัตว์หางนี่แน่ เอาไป กระสุนสัตว์หาง วับถ้าไม่ตายจับมับ ช้าจะกะแป๊บ จับ มับเรียบร้อยมันจับหรือต่อยวะ ฉันคือชายผู้ที่ไม่ต้องข้างแงจะมาหยุดอยู่ แค่นี้ต้องจะมาหยุดอยู่แค่ตรงนี้ไม่ได้หรอกนะ เป็นไง เรียบร้อย สวไร บึม ฉันมีทุกคนอยู่ด้วยเลยพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างไม่ลังเลนะ ถ้าใครจะซื้อเกมนี้ก็ต้องรอลดราคาจริงๆอ่ะหรือไม่ก็ซื้อภาค4มาเล่น เพราะลดราคาภาค4ลดราคาแล้วถูกมาก ภาคนี้ลดราคา ก็ถูกลงไปอีกหน่อยแต่ว่ามันจะไม่ถูกเท่าภาค4ภาค4ภาคเก่าไง ภาคนี้เป็นภาคใหม่เคยแพงหน่อย รอดราก้อนบอลอยู่ ซุปเปอร์ไซยาเอาละเราจะได้ระเบิดพลังนารูโตะกันแล้ว ระเบิดพลังดู ซาสึเกะเราเล่นถึงตัวไหนแล้ววะ ป้องกัน มานี่เลยซาสึเกะงำงำโดนงำ มา เป็นคุรามะว่า เป็นคุรามะว่า เอาไป มหาสีหนาฏอะไรวะมหาสีหนาฏ แค่ตะโกนนี่นะ นี่แน่นี่แน่บอลสันหางต่อเนื่องว้า จับแวบงำจับเพื่อนงำเป็นไงล่ะเพื่อน กระสุนสัตว์หางปิ้ว กระสุนสัตว์หางปิ้วเอาทะลุกระสุนสัตว์หางข้ามมาได้ไง ซาสึเกะ วับไม่โดน เฮ้ยหยุด ไม่โดนหรอก อาฮ่าไม่โดนไงป้องกันหลบ ชาตกะปาตะปะเอากระสุนสัตว์หางเฉย จะชาจักกะทั้งหน่อย มาแล้ว มา อ้าวซาสึเกะนี่ซูซาโอปะทะ เก้าหางวะ มาโจมตีต่อเนื่องปั๊ม ควรตบ ตะโกนดีกว่าฮ่า นี่แน่นี่แน่บอลสันหางต่อเนื่องนี่แน่ควรเตะ ยังไงล่ะ
俺はどの先代も超える火影になる。
ฉันจะเป็นโฮคาเงะที่เก่งกว่ารุ่นก่อน
それが俺の夢だ。
นั่นคือความฝันของฉันน่ะนะ เป็นไงล่ะ โดนก้าวหางข่วนตายเลยซาสึเกะ ซูซาโนะโอแล้วจะสู้กับก้าวหางของข้า ผมว่าร่างที่เป็น สีเหลืองๆทองๆนี่ยังจะดูยังจะสู้มันแบบกว่าแปลงร่างเป็นก้าวหางอีกนะ <laughs> เดี๋ยวลองไปตีดิ จักกะ จับมับไม่ได้ก็แปลงร่างสิครับรออะไร ลืมไปเลยซาสึเกะต้องใช้ท่าไม้ตายใส่นี่หว่า ปะโถเอ้ยปะโถเอ้ยนี่แน่ดู โอ้โหเตะต่อยจบแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ บอลสัตว์หางไปดิบอลสัตว์หางไปดิกระสุนสัตว์หางต่อเนื่องบุ้ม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  หมดแล้ว วับ มึน หลบปั๊บจับมับเข้าใส่ วับเข้าใส่อีก กลางอากาศครับ หลบไปดีไกลๆปานี่แน่เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระสุนสัตว์หางจิ๋วบอลสัตว์หางจิ๋วไม่โดน อะไรอะไรครับอะไรทำไมเตะไม่เข้าวะ ได้ต่อให้ ข้าต่อให้เจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่แน่ มาต่อให้ไปละ คาถาแยกเงา นี่แน่ นี่แน่กระสุนสัตว์หางจิ๋ว กระเด็นไป กระเด็นไป แปลงร่างแป๊บหนึ่งแปลงร่างแป๊บหนึ่งมาป้องกัน ตะปบ ตะปบหมับ ว้าลองไปตะโกนใกล้ๆดิ ตะโกนว้า ต้องกดย้ำมันเนี่ยบอลสัตว์หาง เรียบร้อย
俺とクラマの最強コンビは
คู่หูสุดยอด
誰にも屈しはしねえ。
ระหว่างฉันกับคุรมะไม่มีทางแพ้หรอกนะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่อย่างว่าพอแปลงเป็นก้าวหางมันก็จะแบบช้าๆ แต่พอโจมตี <laughs> จนครบเซตแล้วมันก็เป็นปล่อยกระสุนสัตว์หางมาจากปาก ไม่มีท่าอะไรเพิ่ม ป้องกัน บับ ชาร์จ อ๋อ เข้าไปใส่ปาบ ปาบปาบปาบเห็นนะแล้วก็ปล่อยสัตว์หางปล่อยกระสุนเนี่ยแค่นี้ ตะโกนว้า มหาสีหนา ถเป็นไงล่ะป้องกัน กระสุน สัตว์หางจิ๋ว ไม่แน่โคตรเท่กระสุนสัตว์หางจิ๋ว ถ้าไม้ตายกดยากมาก เฮ้ยกดไม่ติด ถ้าไม้ตาย วับ อ้าวเรามาใช้ตอนนี้ทำไมมันไม่ใช้ผิดฉากวะ นี่ นี่เห็นไง เป็นนารูโตะเป็นคนใช้ดาวกระจายกงจักร คุรามาก็ปล่อย ลูกบอลสัตว์หางจิ๋วมาโอเคแยกกัน รอจะกะ ก่อนใจเย็นป้องกัน วับ ไงล่ะไม่โดนหรอกมาแล้ว ขอเวลานอกแปลงร่างอยากตายด้วยท่าไหนบอกมาเลยจับ ปั๊ม เขียวงำงำ <laughs> เฮ้ยซุปพุ่งชน งำจะเคี้ยวอ่ะผมอยากจะเคี้ยวท่าน งำ อินทรางำ <laughs> โดนเคี้ยวป้องกันแล้วกัด
俺はまだやれる。
อย่างหรอกฉันยังไหวอยู่
本気で来いってばよ。
ใส่มาได้อีกเต็มที่เลย ใส่มาอีกให้เต็มที่เลย ไงกดป้องกันแล้วก็โจมตีมันก็จะงำงำงำอย่างนั้นแหละ <laughs> ให้ตายด้วยท่างำของคุรมะ เรียบร้อยครับท่า เขาเรียกว่าอะไร ยืมจักระเข้าหางมาใช้ เฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ